พุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ ที่อาตมาเองเป็นผู้ตั้งชื่อ ตั้งชื่อ นี้ขึ้นมา เพื่อจะสะกิดใจ ในวงการศาสนาพุทธ คำว่าพุทธาภิเษก และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าปลุกเสก เป็นภาษาไทย แปลงมาจากอภิเษกนี่แหละ อภิเษก ซึ่งแปลว่าการ พยายามที่จะแต่งตั้ง ปรับปรุง สร้างสรรค์ ทำให้เกิดขึ้นอภิเษกเนี่ย สู่ จุดสูงจุดเจริญ เป็นที่เป้าหมาย
กับสำหรับธรรมะเช้านี้ที่พอท่านได้เทศมาได้ข้อสรุป ตรงท้ายพระสูตรนะครับ <laughs> ก็คือผมสังเกตดู พระพระพุทธองค์ตรัสไว้ แยกแยะไว้อยู่ประมาณ สองสาม ประเด็น คือสิ่งแรกเนี่ย อนุตตระ ทั้งหกเนี่ยมันจะแยกเป็นสาม สามข้อแรกเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนควรได้ก็คือควรได้เห็น นะ ควรได้อะไรอีกล่ะสามสามแรกเลยอ่ะ ควรได้เห็นควรได้ สาวนาเนี่ย แล้วก็ข้อที่สาม ควรได้ลาภะคือได้ผลเนี่ยสามตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรได้เลย แต่กันนั้นยังมีข้อที่สี่อีก สิ่งที่เราได้มาทั้งสามอย่างเนี่ยมันยังรู้สึกว่า ไม่ควรสันโดษในกุศล พระพุทธองค์จึงตรัสต่อไปว่ายังมีสิ่งหนึ่งที่ควรได้อีกก็คือควรได้ความยินดีในการศึกษา โอ้โหผมก็เลยมาดูว่าโอ้โหนี่การศึกษานี่มันต้องมาอันดับที่สี่อ่ะ ไม่ใช่ว่าได้อันดับที่ที่หนึ่งเลยนะการศึกษาเนี่ยต้องได้หลังจาก ได้สามสิ่งนี้ก่อน แล้วยังต้อง ยังไปให้ยินดีในการศึกษาอีก นี่แหละการศึกษาหรือ สิกขาใช่ไหมสิกขานุตตระเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรยินดี เสร็จแล้วหลังจากนั้น จึงมีอีกข้อหนึ่งก็คือควรตั้งไว้ ฮะ อาปาริจริยาเนี่ยควรตั้งไว้ในการบำรุง แสดงว่า ต้องมีนัยยะที่ละเอียดลึกซึ้งไปยิ่งกว่านี้เดี๋ยวผมพี่ก็เลยต้องไป อาราธนาพ่อท่านตอนที่พระท่านไอให้พระท่านขยายความดูความแตกต่างหน่อย เรื่องการบำรุงเนี่ยควรตั้งไว้เสร็จแล้ว ยังมีควรเจริญอีก ก็คือควรเจริญในเรื่องอนุสตะอนุสติอนุสตาเนี่ย ก็คือให้ระลึกถึงสิ่งที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยเอามาปุเพดูมันเป็นวิชาข้อที่หนึ่งของวิชาสามอ่ะเราได้มาทั้งหมดแล้วเราเจริญอะไรเราตั้งมั่นอะไรไว้เราได้ผลอะไรไปเนี่ยเราก็ต้องมาอนุสติอีกทีหนึ่งในสิ่งที่เราได้นี่แหละครับคือสรุปทั้งหัวข้อ ขอบคุณครับ
ธรรมะเช้าวันนี้นะครับทุกครั้งที่ฟังธรรมะของพ่อครูก็จะได้ทบทวนธรรมะเดิมด้วยซึ่งทำให้เรายิ่งซาบซึ้งมากขึ้นเพราะว่าธรรมะของพ่อครูนั้นมีรูปธรรมที่รองรับในคำบรรยายของท่านนะครับ แล้วเช้าวันนี้ ตั้งแต่พ่อครู พูดถึงเรื่องของศิลปะ ก็ยิ่งมีความซาบซึ้งแล้วก็เข้าใจในเรื่องศิลปะเนี่ยลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นแล้วก็มาในหัวข้อธรรมใหม่ๆเรื่องอนุตตริยธรรม ซึ่งผมยังไม่ได้เคยศึกษาธรรมะในหัวข้อนี้ ก็จะเริ่มศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจให้ให้ยิ่งยิ่งขึ้น ต่อต่อไปนะครับก็เป็นอีกเช้าวันหนึ่งที่มีคุณค่ามากสำหรับชีวิตที่ได้ฟังธรรมของพ่อครูในกันนี้ครับ
อ๋อถ้าชัดตรงประเด็นก็เราจะเห็นว่าเพราะท่านเทศว่าเรื่องการแสวงหาสิ่งที่เราต้องการไปเห็นไปฟัง ซึ่งเมื่อก่อนเราเห็นแบบ ต้องการเห็นต้องการฟังแบบโลกโลกเนาะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไร้สาระสิ่งที่ เอ่อเป็นความต้องการของกิเลสเงี้ยแต่แต่พอพอท่านบอกว่า บอกว่า ไอ้แบบนั้นเป็นของคนแบบโลกโลก ต้องมาแสวงหาหรือ ต้องการฟังจากพระพุทธเจ้าหรือสมณะอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่เป็นสาระอันนี้ เออเราก็จับประเด็นอันนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนนะครับ
ไม่รู้ว่าฟังตอนไหนอ่ะเพราะว่ามันก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆไม่รู้ไอ้ที่ได้ก็ ที่เมื่อกี้กำลังจะถ่ายรูปแล้วพอดีคุณสุแดนธรรมก็โยนมะขามมามาให้ แล้วตอนนี้พี่เขาบอกว่าเออจะเอาไปทำพันธุ์ก็เลยถามให้แน่ใจเพราะท่านพ่อท่านเคยสอนเอาไว้ว่าจงรับแต่ของที่เขาให้ ก็ถึงถึงถามให้แน่ใจว่านี่ให้หรือเปล่า อ๋อถ้าให้แล้วโอเครับได้ เพราะว่าเราต้องแม่นเราต้อง
ทำได้อะไรได้มะขามใช่ไหม
เออเราไม่ได้ท่องมานะไอ้สูตรทั้งหลายเราต้องเอานำมาปฏิบัติ
ขอบคุณค่ะอันนี้ชัดนะคะ